สวัสดีครับทุกคนเนื้อหานี้ครูจะพาพวกเรานำเอาคำศัพท์ที่พวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว และก็ใช้ในการทำงานทุกๆวัน มาสร้างเป็นประโยคให้ยาวขึ้น เรียงคำจากหน้าไปหลังเรื่อยๆ เพื่อพูดคำว่า พวกเขาควรถูก ซึ่งก็คือ they should be ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 นะครับ ข้อสังเกตสำหรับคำพูดแบบนี้ก็คือ ในภาษาอังกฤษนั้นจะไม่มีคำศัพท์คำว่าถูกเป็นคำคำให้พวกเรานำมาวางไว้หน้ากริยาได้ หากเราอยากพูดประโยคแบบนี้ เราต้องรู้จักนำเอากริยาช่วยที่เป็น verb to be มารวมกับองค์ประกอบด้านหลังก็คือกริยาแท้ที่เปลี่ยนรูปไปเป็นช่องที่ 3 ใช้คู่กันเสมอ เพื่อให้ได้คำพูดที่บอกว่าถูก โดน หรือได้รับการ และเนื่องจากมีกฎอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นครูจะขอพาพวกเราไปทบทวนหลักในการใช้กริยาช่วยก่อน เพื่อที่จะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น หากใครตามคลิปของครูนะครับ จะเจอว่าครูได้พาพวกเราฝึกใช้กริยาช่วยตัวหลักๆ เยอะมาก และครูก็จะบอกพวกเราว่ากริยาช่วยนั้นมีความสำคัญมากๆ ข้อที่ 1 หน้าที่ของเขาก็คือ เขาจะช่วยบอกสภาวะของกริยาทำให้พวกเรามีคำพูดที่หลากหลายครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ทีนี้หน้าที่ที่ 2 นั้น เขายังช่วยสร้างประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถามด้วยนะครับ โดยกริยาช่วยตัวหลักๆ ที่ทำหน้าที่พวกนี้ได้ก็ได้แก่คำแรกคำว่าจะ คือ will would คำที่สองจะเหมือนกันก็คือ shall แต่ shall จะบังคับว่าใช้กับ I shall we shall ประธานได้แค่ 2 ตัวแค่นี้นะครับคำที่ 3 สามารถคือ can และก็ could คำที่ 4 คำว่าควร คือคำว่า should คำที่ 5 อาจจะคือ may และก็ might คำที่ 6 ก็คือ must ส่วนคำที่ 7 เราใช้เน้นกริยาเฉยๆ แล้วก็เราจะดึงเอาคำพวกนี้มาใช้ในการสร้างประโยคปฏิเสธ แล้วก็ถามเมื่อประโยคบอกเล่าเดิมไม่มีกริยาช่วยตัวใดอยู่ เพราะว่า 1 ก็คือเขาใช้แค่เน้น เขาไม่ได้ทำให้ความหมายของประโยคเดิมนั้นมันเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือทุกคนจะสังเกตว่าตอนที่เราเป็นเด็กนั้น คุณครูจะสอนเราเยอะมาก นั่นก็คือนี่แหละคือหน้าที่ของเขาคือช่วยสร้างประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถาม แล้วเขาไม่ได้ทำให้ความหมายใด ๆ ของรูปประโยคมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ ทีนี้หากใครตามบางคลิปจะเจอว่าครูมีการให้เกร็ดการจำพวกเราไปเพิ่มเติมว่า would Could should และก็ did มีดอเด็กลงท้าย ครูบอกว่า อ๋อ เขาสามารถใช้กับอะไรได้ มีตัว d หรือดอเด็กก็คืออดีต นอกจากนี้นะครับ อย่างคำนี้ may ใช้กับปัจจุบัน เป็นคำเสียงยาว might เป็นเสียงสั้น เป็นคำตาย เขาก็ใช้กับอดีตนะครับ would could should might เราสามารถใช้กับเวลาปัจจุบันได้ด้วยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะ would could might เนี่ย เราจะเจอในลักษณะของการพูดที่ให้ความสุภาพนุ่มนวลขึ้น อย่างเช่น ใครที่อยู่ในสายงานบริการเนี่ย เวลาที่เราเสนอบริการให้กับแขก เราจะชอบว่าใช้คำพวก would กับ could แล้วก็ might เยอะมาก ทีนี้เราไปดูข้อที่ 8 9 10 ทำไมครูถึงขีดเส้นใต้คำตอบก็คือว่าสำหรับคำว่ากำลัง คำว่าถูก โดนได้รับการ และก็คำว่าได้เนี่ย เขาจะไม่มีคำศัพท์ให้เราจำเป็นคำคำเดียวใช้ได้ตรงๆ หากเราอยากพูดคำพูดแบบนี้ เราจะต้องรู้จักโครงสร้างนั่นคือต้องนำเอากริยาช่วยมารวมกับกริยาแท้ที่เปลี่ยนรูปไป อย่างคำว่ากำลัง เราจะนำเอากริยาช่วยก็คือ verb to be is am are was were คำใดคำหนึ่ง ที่เราจะใช้ให้ถูกกับประธานก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็เวลานะครับ รวมกับ ng จะให้ความหมายว่ากำลัง ส่วน verb to be เมื่อรวมกับกริยาช่องที่ 3 จะให้ความหมายว่าถูกโดนได้รับการ verb to have เมื่อรวมกับกริยาช่องที่ 3 verb to have ก็คือ have has แล้วก็ had คอนเซปต์เดียวกันนะครับ had มีดอเด็กใช้กับอดีตพอเราเอามารวมกับโครงสร้างแบบนี้ มันก็จะทำให้คำพูดในภาษาอังกฤษของเรา ครอบคลุมแล้วทั้งหมดนะครับ กริยาช่วยตัวแรกๆ ตัวหลักๆนั้นเป็นคำศัพท์จำแล้วก็เอามาใช้ได้เลยคำพูดอีก 3 คำที่เหลือกำลังถูกและก็ได้เป็นโครงสร้าง แค่นี้เอง เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตอนเราเป็นเด็กคุณครูสอนเรื่องกริยาช่วยก่อน แล้วต่อมาพอพวกเราขึ้นประมาณสักม.2 คุณครูจะสอนเรื่องโครงสร้างตัวนี้ เราจะเรียกว่า continuous tense ตัวนี้เรียกว่า passive voice ส่วนตัวนี้เรียกว่า perfect tense นะครับ นั่นคือเรารู้จักวิธีการจำได้ละ เราคุ้นเคยกับรูปแบบของกริยาละ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลย มั่นใจว่าพวกเราสามารถที่จะพลิกแพลงได้แล้วคุณครูก็จะสอนโครงสร้างตอนที่พวกเราโตขึ้นนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ครูอยากเน้นย้ำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้พวกเราจำได้ง่าย ๆ ก็คือ จากหน้าที่แล้วถ้าเราสังเกตเราจะเจอว่า กริยาแท้ตัวหลักทุกตัวนั้นเมื่อกี้นะครับ นักเรียนตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 7 เลย will would shall should can could may might must แล้วก็ do does did เนี่ย เขาตาม ด้วยกริยา ได้แค่รูปเดียว คือต้องเป็นรูปของช่องที่ 1 รูปปกติด้วย ไม่มีการเติม s es ed ing เข้าไปที่ด้านท้ายเด็ดขาด ทีนี้เราไปสังเกต กริยาช่วยตัวหลักอีก 2 ตัวคือ verb to be แล้วก็ verb to have เราจะเห็นว่า มันจะมีข้อยกเว้นว่า เมื่อ verb ช่วยตัวหลักนี้เป็น verb to have กริยาแท้ที่ตามหลังเขาจะเป็นได้แค่รูปเดียวในโลกนี้ก็คือ เป็น verb ช่องที่ 3 และเมื่อเขาเป็น verb to be กริยาแท้ที่ตามหลังเขาได้นั้น เป็นได้แค่ 2 รูปในโลกนี้คือ verb ing และก็ช่องที่ 3 พวกเราจำโครงสร้างง่ายๆ แล้วก็หลักการนี้ไปทำข้อสอบได้เลย กริยาช่วยตัวหลักทุกตัว ตามด้วย verb ช่องที่ 1 รูปปกติ ยกเว้น เมื่อกริยาช่วยเป็น verb to be ให้ตามด้วย ing หรือช่องที่ 3 เท่านั้น และเมื่อกริยาช่วย ตัวหลักเป็น verb to have ให้ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 เท่านั้น บทนี้เราจะฝึกคำว่า should นะครับ They should be fixed พวกเขาควรถูกซ่อม เห็นไหมครับ กริยาช่วยเมื่อกี้ will would can could shall should may might must แล้วก็ do does did ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 รูปปกติเท่านั้น นั่นคือต้องเป็น should be ไม่มี should is เพราะ is ก็คือมีตัว s ใช้กับประธานเอกพจน์เวลาปัจจุบัน ไม่ใช่ was ด้วย was ประธานเอกพจน์เวลาอดีต ไม่ใช่ are ไม่ใช่ were นะครับ ทุกอย่างจะโดนรวบเป็นคำว่า be เพราะเขาตามด้วย เนี่ยกริยาช่วยตัวหลักตัวนี้ Fix เมื่อกี้เราบอกว่าอ๋อสำหรับโครงสร้างที่บอกว่าถูก โดน และก็ได้รับการเนี่ย เป็น verb to be ตามด้วยช่องที่ 3 be บวกช่องที่ 3 เป๊ะเลย เห็นไหมครับ ง่ายๆ เวลาที่เราเช็คทำข้อสอบ โครงสร้างมันจะโลตามกัน ผันตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ They should not be fixed. พวกเขาไม่ควรถูกซ่อม จำได้นะครับ ปฏิเสธเติม not ด้านหลังกริยาช่วยเท่านั้นง่ายๆเอง หากไม่ใช่ หากประโยคเดิมไม่มีกริยาช่วยอยู่ เราก็แค่นำเอา do does did เข้ามาสร้าง รูปประโยคปฏิเสธเพิ่มเติม Should they be fixed? พวกมันควรถูกซ่อมไหม การถาม สั้นๆว่าใช่หรือไม่ yes no question ก็คือเอากริยาช่วยมาตั้งไว้ด้านหน้าแค่นั้นเอง ที่เหลือยังคงโครงสร้างเดิมอยู่ should ตามด้วย verb ช่องที่ 1 รูปปกติ be ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เป๊ะนะครับ When should they be fixed? เมื่อไหร่ที่พวกมันจะถูกซ่อม WH และ how question นั้น เราก็แค่เอา คำถามที่เราต้องการถามมาวางไว้ด้านหน้ากริยาช่วยอีกทีหนึ่ง ที่เหลือโครงสร้างปกติ คำถามตามด้วยกริยาช่วยเสมอเป๊ะ should เป็นกริยาช่วยตัวหลักตามด้วย verb ช่องที่ 1 คือ be รูปปกติเห็นไหมครับ be ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ความรู้นอกเหนือจากนี้ในหลักของการสร้างประโยคคำถามนั้นก็แค่ว่าสำหรับการถามที่ไม่มีประธาน เราสามารถใช้โครงสร้างเรียงแบบปกติของการบอกเล่าได้เลย ที่เหลือโครงสร้างทุกอย่างมันจะโล้ตามหน้านี้ที่ครูเขียนให้พวกเราแทบทั้งหมดเลยนะครับจำแค่นี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมภาษาอังกฤษถึงถูกนำไปใช้ในการสื่อสารทั่วโลก เพราะเขาจริงๆแล้วโครงสร้างพื้นฐานที่ไปที่มาสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายๆ ตอนนี้ไปฝึกพร้อมกันกับครู พยายามฝึกบ่อยๆ และก็ แกะประโยคตามนะครับ บางทีดูคลิปครั้งเดียวอาจจะไม่เข้าใจ เราอาจจะต้องรีอีกทีหนึ่ง ถ้าใครต้องการให้ครูโพสต์คลิป ในส่วนของตอนที่ยากๆแบบนี้ เดี๋ยวครูจะโพสต์ให้ทีหลังนะครับ ครูยังไม่เก่งเรื่อง IT ครูกำลังหาวิธีอยู่ว่า เอ๊ะ ครูจะแนบคลิป แนบไฟล์เหมือนที่ เพื่อนๆอาจารย์ท่านอื่นๆที่เขาทำคลิป ที่เป็นประโยชน์ให้พวกนักเรียนได้ยังไง ครูยังไม่เก่ง แต่ว่าเดี๋ยวพอครูทำเป็นครูจะแนบให้แน่นอนครับ พวกเขาควรถูกกำจัด They should be eliminated.
All around the mulberry bush, the monkey chased
พวกเขาควรถูกขัดใจบ้าง
Monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the
They should be offended.
For a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
พวกเขาควรถูกแจ้ง They should be informed.
พวกเขาควรถูกเชื่อมเข้าด้วยกัน
Mulberry bush, the monkey chased the weasel. The funky
They should be connected together.
goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes.
พวกเขาควรถูกดุ
The weasel.
They should be scolded. พวกเขาควรถูกตำหนิ They should be complained. พวกเขาควรถูกถอดถอน They should be withdrawn. พวกเขาควรถูกท้าทาย They should be challenged. พวกเขาควรถูกทำลาย They should be destroyed. พวกเขาควรถูกแทนที่ They should be replaced. พวกเขาควรถูกแทรกแซง They should be interfered. พวกเขาควรถูกแนะนำ They should be guided. พวกเขาควรถูกปฏิเสธ They should be rejected. พวกเขาควรถูกปรับแก้ They should be revised. พวกเขาควรถูกเปลี่ยน They should be changed.
พวกเขาควรถูกโปรโมท
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
They should be promoted.
Thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle.
พวกเขาควรถูกพิจารณา
Pop goes the weasel.
They should be considered. พวกเขาควรถูกยอมรับ They should be accepted.
The monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for
พวกเขาควรถูกแยกออก
a needle. That's the way the money goes.
They should be separated. พวกเขาควรถูกรวมเข้าไปด้วย They should be included. พวกเขาควรถูกรักษา They should be healed. พวกเขาควรถูกลงโทษ They should be punished. พวกเขาควรถูกละเลย They should be ignored. พวกเขาควรถูกละไว้ They should be excluded. พวกเขาควรถูกสนับสนุน They should be supported. พวกเขาควรถูกสังเกตเห็น They should be noticed.
พวกเขาควรถูกให้กำลังใจ They should be encouraged. พวกเขาควรถูกอนุมัติ They should be approved. พวกเขาควรถูกอบรมสั่งสอน They should be educated. พวกเขาควรถูกอ้างอิงถึง They should be referred to. จบแล้วครับ เมื่อกี้มีประโยคนึงซึ่งถือว่าแรงในการที่เราไปบ่นแล้วก็ไปด่าว่าคนอื่น ซึ่งก็คือว่าพวกเขาควรได้รับการอบรมสั่งสอนภาษาอังกฤษก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะครับ They should be educated ของตัวนี้ครูยกตัวอย่างมาเพื่อให้พวกเราเห็นภาพเฉยๆ แต่ไม่อยากให้ใช้นะครับ ฝึกไปบ่อยๆอย่าลืมนำเอาคำศัพท์ที่ตัวเองต้องใช้ในหน้างาน มาเรียงต่อกันสร้างเป็นประโยค เรียงคำจากหน้าไปหลัง จุดที่เรียงสลับกับกระบวนการคิดในภาษาไทยเรา จุดแรก ก็คือการขยายคำนามให้ยาวขึ้น ฉันมีรถ1คัน I have a car หรือ I have one car เฉพาะจุด a car หรือ one car แค่นั้นเองนะครับ จุดที่ 2 ครูยกตัวอย่างให้ดูแล้วก็คือ เรื่องของการถามทั้งถามสั้นว่าไหม แล้วก็ถามยาว WH และ how question แค่นั้นเอง เรื่อง adverb เรื่องของคำอื่นๆ อย่าเพิ่งไปกังวล ใช้เหมือนกระบวนการคิดภาษาไทยเราก่อนก็ได้ ตาม คลิปไป เรื่อยๆ ถ้าใครยังมีข้อสงสัยก็อาจจะกลับไปดูเรื่องของหลักในการแต่งประโยคในคลิปของการสอน บ๊ายบายครับ